สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 21 มิถุนายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับสื่อนะครับแนะ 8 แข้งโฮมโกรนที่น่าซื้อมาเติมโควต้าตรงนี้นะฮะรวมไปถึงแผนปิดดีลตูรามหลังศึกยูโร U21 กราเฟนแบร์กยังมีหวังอยู่นะครับดีลนี้แล้วก็เรื่องราวอื่นๆอีกมากมายติดตามในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการนะครับรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้น 6.99 แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้ม พร้อมขับฟรี 90 วันนะครับเริ่มผ่อน 4,999 บาทนี่ก็เป็นอีกหนึ่งออปชั่นมีจำนวนจำกัดนะครับพร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยนะครับดื่มไม่ขับนะครับภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ พรีเมียมคราฟต์พิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าตอนนั้นแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าฝากไว้ด้วยนะครับในกรุงเทพหลายสาขาต่างจังหวัด 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยครับ เริ่มกันที่ข่าวสารแรกเลยนะฮะ ก็ไปดู 8 รายชื่อผู้เล่นโฮมโกรนที่ทาง This is Anfield เขาคัดมาว่า เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยอาจจะยากจะน้อยต่างกันออกไป8คนก็ลองมาไล่เรียงกันว่ามีใครยังไงบ้าง นะครับคนแรกครับมาร์คเกฮีนะฮะคนนี้เป็นกองหลังของคริสตัลพาเลซที่ย้ายมาจากเชลซีเนาะก็ค่าตัวก็ก่อนอันนี้ซื้อมาก็ 20-30 ล้านแล้วนะดังนั้นถ้าขายมันก็ต้องแพง นะซึ่งตามรายงานที่เรามีข่าวจริงๆด้วยเนี่ยก็บอกว่า50ล้านปอนด์ ก็ เหมือนไม่รู้ว่าเป็นสเปคลิเวอร์พูลแค่ไหนนะแต่ว่า50ล้านปอนด์เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายหรือเปล่าด้วยแต่ว่าถ้าถามว่าเป็นสเปคตัวด้านซ้ายไหมอันนี้มันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นแต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็อาจจะพอเล่นได้แหละ ก็ชอบไม่ชอบลองแสดงความเห็นมาอีกคนหนึ่งของคริสตัลพาเลซครับ คนแรกคือกองหลังคนที่2คือมิดฟิลด์ฮะ เอเบเรชีเอเซ่นะฮะปีที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมกับตำแหน่งที่เล่นหลักๆเป็นมิดฟิลด์แต่ว่าด้วยความสารพัดประโยชน์เนาะเดี๋ยวไปเล่นปีกซ้ายเดี๋ยวไปเล่นกองหน้าเดี๋ยวเล่นเพลย์เมคเกอร์เดี๋ยวเล่นกองกลางแต่กองกลางเล่นเยอะสุดปัจจุบันอายุ 24 ปีแล้วครับเล่นได้หลากหลายแล้วก็ซีซั่นที่ผ่านมาถือว่าท็อปฟอร์มเลยนะฮะ ยิงได้10ประตูกับ4แอสซิสต์ไม่ธรรมดาเลยนะ จริงๆแอบน่าสนใจนะเนี่ยเอเซ่แล้วเป็นโฮมโกรนด้วยนะจริงๆน่าเสริมเหมือนกัน คนนี้ผมเห็นด้วยแล้วก็ตรง น่าอาจจะตรงสเปค ฮาวิบานส์ของเลสเตอร์นะครับตกชั้นไปแล้วนะฮะ ก็วัย 25 ปีได้โฮมโกรนเหมือนกันเนาะ ก็เล่นปีกซ้ายแต่ว่า พอขึ้นคำว่าปีกซ้ายเนี่ย ผมแทบจะกากบาท ฮาวิบานส์ทิ้งเลยก็คือ ดีอาร์ตโชต้านูนเยสกักโปเล่นปีกซ้ายได้หมดคือเราคงไม่เอาปีกซ้ายมาถมกัน5คนที่แบบเล่นได้ในฝั่งเดียวถูกไหมดังนั้นคนนี้ผมกากบาททิ้งแล้วก็ ทีมที่สนใจหนักกว่าน่าจะเป็นพวกท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ คนนี้น่าจะยากส่วนจาคอบแรมซี่หลายคนเชียร์และผมก็ชอบเหมือนกันคนนี้ก็เป็นอังกฤษแล้วก็โฮมโกรนครับเป็นเด็กปั้นของทางแอสตันวิลล่า เจ้าตัวเนี่ยก็ยิงประตูเยอะเหมือนกันนะในซีซั่นที่แล้วเป็นมิดฟิลด์ที่เลี้ยงลุยตะลุยได้เหมือนกัน อายุ22ปีก็อยู่ในแบบโอ้โหเขาเรียกว่าสเปคลิเวอร์พูลเลยแต่ว่า ผมเคยเห็นข่าวนะว่าทางวิลล่าเขาไม่อยากปล่อยตัวครับดังนั้นการที่วิลล่าเขาไม่อยากปล่อยตัวการจะไปเจรจามันก็ค่อนข้างยากดีลนี้ก็ชอบแต่ว่าผมคิดว่ายากมูซ่าเดมเบเล่ครับเคยอยู่กับฟูลแลมด้วยก็เลยได้โฮมโกรนครับเคยอยู่กับฟูลแลมตอนก่อนอายุ21 3ปีด้วยกันก็เลยได้โฮมโกรนนะครับไปอยู่กับในลีก อื่นๆอย่างเช่นไปอยู่เซลติกแล้วก็อยู่ในฝรั่งเศสก็เคยเล่น นะปัจจุบันอายุ26ปี แต่ว่ากองหน้าก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลจะเสริมอยู่ดีดังนั้นก็น่าจะต้องกากบาททิ้งเหมือนกันนะ ส่วนคอเนอร์กาลาเกอร์ครับคนที่เป็นข่าวกับเราจริงๆว่าเราสนใจเป็นมิดฟิลด์ของเชลซีได้โฮมโกรนแน่นอน 100% แล้วก็ แต่ว่าปัญหาคือลิเวอร์พูลไม่ได้มองกาลาเกอร์เป็นเป้าหมายแรกๆ แล้วกาลาเกอร์ก็มีค่าตัวที่สูงกว่า40ล้านปอนด์ที่เชลซีตั้งเอาไว้ ลีวาโควิลคนนี้จริงๆถ้าซื้อมาน่าจะตอบโจทย์มากทั้งฝีเท้าอายุต่างๆแล้วก็จะได้โฮมโกรน ด้วยนะฮะคนนี้ เป็นเด็กปั้นของเชลซีที่ปล่อยให้กับไบรตันยืมในซีซั่นที่แล้วและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เชลซีครับปีนี้จะนำกลับมาใช้งานไม่ขายจุดยืนคือไม่ขายไบรตันยื่นไป30ล้าน40ล้านไป2รอบก็โดนปฏิเสธข้อเสนอทั้งนั้นดังนั้นดีลนี้ยากตรงที่ผู้ขายเขาไม่ขาย นะสำหรับกองหลังถนัดเท้าซ้ายคนเมื่อสักครู่นี้รอนโดเบิร์ตซีเลอร์คนนี้เป็นไปได้เลยฮะข่าวจากพวกสื่อเยอรมันก็บอกว่าเป็นไปได้ทั้งนั้นคนนี้ได้โฮมโกรนครับแม้ว่าจะเป็นชาวเยอรมันก็ตามแต่เคยค้าแข่งกับแมนยูตอนที่เป็น เยาวชนก่อนอายุ21ปีค้ามา3ปีได้ครับได้โฮมโกรนซึ่งเคสนี้จะเกิดได้ มันก็ต้องรอดูอนาคตของเคเลเฮอร์ก่อนด้วยถ้าความเป็นไปได้นะถ้าเคเลเฮอร์ย้ายเขาอาจจะมาแทนที่ดังนั้นดีลนี้จะยังคงไม่เกิดรวดเร็วจนกว่าเคเลเฮอร์จะต้องย้ายก่อนผมคิดว่าแบบนั้นเพราะว่าถ้าเคเลเฮอร์ไม่ย้ายเราก็จะใช้เคเลเฮอร์ต่อไง นึกภาพไหม ดังนั้นอันดีลนี้ก็เป็นไปได้ถ้าถามว่าดีลไหนเป็นไปได้มากสุดผมมองไปที่รอนโรเบิร์ตซีเลอร์ ส่วนดีลที่ชอบผมชอบโควิลนะแต่คิดว่าเชลซีไม่ขายกาลาเกอร์เฉยๆเดเมเล่คิดว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องเสริมกองหน้าแรมซี่ชอบแต่ก็คิดว่าวิลล่าน่าจะไม่อยากขายแล้วก็โกงราคาฮาวิบานไม่จำเป็นเอเซ่ชอบเหมือนกันจริงๆแอบเชียร์มากๆเอเซ่ผมว่าแล้วมีความเป็นไปได้ด้วยสัก 30-40 ล้านอาจจะแบบพอสอยได้มั้ง มาร์เกฮีผมเฉยๆ ก็นี่คือสรุปจากผมส่วนเพื่อนๆแต่ชื่อนี้ชอบไม่ชอบชอบใครอะไรยังไงบ้างบอกมาหรือมีชื่ออื่นก็ลองเสนอเข้ามาแต่เอาอยู่บนโลกของความเป็นจริงนะ เอาอยู่บนโลกของความจริงไอ้8คนนี้มันยังพอมีความเป็นไปได้ไม่มากก็น้อยแต่บางคนมันเป็นไปไม่ได้เลยก็ไม่ต้องมาใส่นะฮะ ส่วนเคเฟนตูรามนะครับมาอัปเดตกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ย สื่อนะครับในท้องถิ่นเมืองนีสนะครับ นีสมาติน นะซึ่งเป็น tier หนึ่งครับถ้าเป็นข่าวจากนีสเขาบอกว่าอันนี้เป็นสื่อ tier หนึ่งโดยบอกนะครับว่าตัวของเกเฟนตูรามนะครับเตรียมที่จะเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมนีสในช่วงซัมเมอร์นี้แน่ๆ นะ โดยในส่วนของลิเวอร์พูลครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังเฝ้ารอให้จบศึก ยูโร U21 ก่อนจากนั้นจบศึกเมื่อไหร่จะทำการยื่นข้อเสนอเข้าไป ในจำนวนที่ใกล้เคียงกับที่นีสต้องการ จะแยบก้อนแรกแล้วหลังจากจบศึกยูโร เกฟเฟนตูรามนะครับ เขาบอกว่าน่าจะย้ายแน่ๆแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ตั้งใจเลยว่า เนี่ยก้อนแรกที่น่าจะยื่นน่าจะไม่เกิน40ล้านยูโรเนี่ยประมาณสัก40ล้านยูโรน่าจะยื่นเข้าไป ทีนี้ อธิบายเพิ่มเติมครับผมว่าเราเคยวิเคราะห์กันแล้วแหละว่าสุดท้ายก่อนศึกยูโรไม่ทันแล้วเพราะวันนี้ศึกยูโร U21 เริ่มแล้วครับ ศึกยูโร U21 เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ21เป็นต้นไปฮะ จนถึงวันที่8กรกฎาคมก็ใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์กว่าๆเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับก็จะมีทีมเข้าร่วมดังต่อไปนี้เห็นไหม แล้วก็มีแบ่งเป็น pot เป็นกลุ่มก็ว่ากันไป นะฮะซึ่งรอบแบ่งกลุ่มก็เตะตั้งแต่วันนี้เลยฝรั่งเศสอาจจะยังไม่ได้เตะเลย บางทีมอาจจะยังไม่เตะเลยแต่ว่ามันจะไล่ๆเตะกันไป21ถึงปลายเดือนนี้21ถึง28 29เนี่ยอันนี้คือรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็จะหาผู้ชนะในแต่ละรอบแบ่งกลุ่มเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์รอบน็อกเอาท์เริ่ม1กรกฎาคมเป็นต้นไป รอบเห็นไหมมี quarter final ก็คือ8ทีมสุดท้ายแล้วก็ semi-final ประมาณวันที่5แล้วก็รอบชิงวันที่8คือนั่นแปลว่า พวกตัวที่เราเป็นข่าวไอ้พวกที่อยู่ใน U21 ยูโรกันทั้งหมดเลยนะ ต้องดูว่าใครตกรอบไหนกันด้วยถ้าตกรอบเร็วก็กลับเร็วแต่ส่วนใหญ่พวกทีมใหญ่ผมว่าน่าจะเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ซึ่งนั่นแปลว่าต้องต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปถึงจะมีโอกาสตกรอบแล้วก็มาคุยดีลกันต่อดังนั้นเหมือนลิเวอร์พูลเราต้องรอฮะ แล้วก็ผมขอพูดเรื่องนี้หน่อยฮะ คือตอนนี้เราก็ต้องมาอ่านทิศทางกันก่อนนะครับว่า แน่นอนมีหลายคนก็บอกว่า เข้าใจว่าอาจจะไม่ได้เซ็นคนเดียวอาจจะมีเซ็นอีกแต่ว่ามันช้าไงบางคนแบบว่ารู้สึกไม่พอใจในการทำงานของสโมสรใช่ไหมผมก็เข้าใจในมุมนั้นแต่ว่าอันเนี้ยเพราะว่ามันเคยมีข่าวไงข่าวก็บอกว่า เจอร์เก้นคล็อปอยากให้ทีมปิดดีลนักเตะเป้าหมายให้ได้เร็วที่สุดก่อนที่ pre-season วันที่8จะเริ่มต้นวันที่8กรกฎาคม แต่ ถามว่าจริงๆถ้าตั้งเป้าแบบนั้นควรทำให้ได้ตามเป้าไหมก็ควรทำให้ได้ แต่ผมชอบความเห็นอันนี้เขาบอกว่า แต่บางครั้งอ่ะการเซ็นผู้เล่นใหม่อ่ะ มันจะสำเร็จลุล่วงได้ครบ3คนแบบรวดเร็วขนาดนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นไปง่ายเสมอไปอ่ะ เราลองดูทีมอื่นๆสิเขาก็พยายามปิดดีลอะไรกันเขายังเจรจากันไม่ลงตัวยังไม่ได้ยังค่าตัวยังตกลงกันไม่ได้อยู่เลย มีลิเวอร์พูลทีมเดียวตอนนี้ใน top six Big Six หรือทีมใหญ่เนี่ยที่เซ็นนักเตะแล้วอ่ะก็คืออเล็กซิสแมคคาลิเตอร์ถูกป่ะดังนั้นเราก็ต้องใจเย็นๆมันอาจจะอเลสเตอร์ถือว่าตามเป้าแล้วได้เร็วแต่ส่วนคนอื่นถ้ามันจะช้าหน่อยมันเป็นไปตามกระบวนการของตลาดเป็นไปตามการถ่วงเวลาของผู้ซื้อไอ้ผู้ขายเขาอยากถ่วงเวลาเราก็ทำอะไรไม่ได้ บางทีมันก็ต้องทำได้เพียงแค่รอแล้วต่อให้มันจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าว่าต้องปิดก่อนมันแบบปิดดีลก่อนที่จะ เปิด pre-season อะไรแบบเนี้ย มันทำไม่ได้มันก็ต้อง เข้าใจนะโดยส่วนตัวถ้ามันจะช้าหน่อยอะไรผมไม่ว่าแต่ขอแค่ให้เซ็นไม่ใช่ว่าปิดตลาดแล้วได้คนเดียวอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาจัดหนัก FSG กันแต่ว่าถ้าเกิดสุดท้ายอาจจะอเลสเตอร์ได้เร็วแล้วคนอื่นได้ช้าหน่อยส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสครับส่วนตัวคนอื่นสมมติตูรามได้วันที่ 5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10กรกฎาคมผมก็โอเค มันก็ถือว่าเร็วอ่ะเพราะตลาดมันเปิดถึงวันที่31สิงหามันก็ไม่ได้ช้านะการถ้าเซ็นตั้งแต่กรกฎาคมมันไม่ได้ช้าขนาดนั้นครับ ดังนั้นกรกฎาคมผมว่า น่าจะเสร็จสิ้นหมดภายในกรกฎาคมมากกว่า ในดีลที่เหลือๆส่วนในเรื่องของไรอันกาเวนแบชครับนิดนึงครับจากหัวหน้าสายข่าวของ Sport One ครับแฮร์รี่ คิวฮะแฮร์รี่ฮัวนะฮะแฮร์รี่ฮัวเนี่ยเป็นหัวหน้าสายข่าวของ Sport One นะครับหัวหน้าสายข่าว เยอรมันชื่อดังก็มีความน่าเชื่อถือสูงเป็น tier หนึ่งถ้าเป็นสายข่าวบาเยิร์นด้วย โดยเจ้าตัวนะฮะให้สัมภาษณ์ในรายการ The Red Men TV ก็เป็นรายการที่พอดแคสต์ที่ชอบเชิญแขกรับเชิญเป็นนักข่าวมาพูดคุยเรื่องดีลต่างๆของลิเวอร์พูลเรา ซึ่งเขาก็บอกครับว่าณตอนนี้สถานการณ์ของไรอันกราเวนแบชกับลิเวอร์พูลยังไม่ถึงกับดีลแบบจบไปแล้วนะดีลยังอยู่แต่ว่ามันต้องรอหลังU21 เหมือนกัน รอนักเตะกลับมาคุยกับทางบาเยิร์นอีกทีนึงก่อนทีนี้ ฮัวบอกว่า ในเวลานี้ไรอันกราเวนแบชไม่ได้ happy กับบาเยิร์นเท่าไหร่นะ หลักฐานคือ 5-6 ครั้งแล้วที่ไรอันกราเวนแบชพูดกับสื่อ เรื่องแบบอยากลงเล่นอยากหาโอกาสลงเล่นเรื่องแบบอนาคตยังไม่แน่นอนเดี๋ยวจะกลับไปคุยกับบาเยิร์นพูดมา6ครั้งแล้ว แล้วก็ได้มีการบอกเพื่อนร่วมทีมไปบ้างแล้วด้วยว่าเขาไม่ happy แล้วก็อยากย้าย สถานการณ์กับลิเวอร์พูลคือได้คุยกันไปแล้วเขาบอกนะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ลิเวอร์พูลคุยกับนักเตะไปแล้วแล้วนักเตะสนใจไอเดียในการย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามเจ้าตัวครับนะแฮร์รี่ในคนที่เพื่อนเห็นในภาพนี่คือนักข่าวคนที่ผมพูดนะนักข่าวคนนี้บอกว่า โทมัสทูเคิลพยายามรั้งไว้โทมัสทูเคิลบอกนักเตะว่านายอยู่ในแผนทำทีมของเรา นะครับ ซึ่งมันก็ยังมีโอกาสเหมือนกันที่ตัวกาเวนแบชอาจจะอยู่กับทีมต่อไปก็ได้ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับบาเยิร์นแล้วครับหลังจบศึกยูโรกาเวนแบชจะมาคุยกับบาเยิร์นอีกทีนึงถึงแผนงานในซีซั่นใหม่ว่ายังไงและจะมีการการันตีโอกาสลงเล่นตัวจริงมากน้อยแค่ไหน กราเฟนแบร์กรู้สึกไม่โอเคที่ตอนย้ายมาตอนแรกเหมือนการันตีว่าจะให้โอกาสลงเล่นเยอะแต่ว่าให้แล้วสุดท้ายให้เล่นน้อยไงเขาเลยไม่ happy ในมุมของฮาวบอกว่าสุดท้ายแล้วน่าจะยาก ที่บาเยิร์นจะให้โอกาสกราเฟนแบร์กได้เล่นเยอะเพราะมิดฟิลด์บาเยิร์นเยอะไปหมดเลย สุดท้ายมันยังมีโอกาสที่จะย้ายได้เหมือนกันนะสำหรับกราเฟนแบร์กให้เราติดตามกันดู ส่วนนิโกโรบาโลล่าครับแล้วก็รวมไปถึงดีลอื่นๆด้วยครับเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังกันแบบที่น่าสนใจเลยนะแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับพื้น SPC Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับใครต้องการปูพื้นวัสดุเกรด virgin ปูพื้นที่แข็งแรงทนทานหรูหราขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะการเชื้อราการแบคทีเรียการปวกกันน้ำ 100% มีลายมากมายรับประกัน 15 ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat 063-208-1188 ยางมิชลินครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น AGILIS 3 ยางหนึบเงียบกริบชีวิตเปลี่ยนยางรุ่นทำมาหารวยจ่ายจบทีเดียวคุ้มใช้งาน 100,000 กิโลเมตรเหมาะกับรถตู้รถปิกอัพได้รับการยอมรับจากผู้ขับและเจ้าของธุรกิจรถตู้ท่องเที่ยวตัวจริงประหยัดน้ำมันมีแรงต้านการหมุน ดีกว่าคู่แข่ง 12% สมรรถนะการขับนุ่มสบายทั้งคนขับผู้โดยสารเบรกยอดเยี่ยมแม้ถนนจะเปียกหรือยางใกล้หมดดอกก็ตามสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line @MichelinThailand หรือโทร ไปซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ มาต่อกันที่นี่ฮะ นิโกโรบาเรล่าครับรายงานจากมิเกลเดลานี่ครับหัวหน้านักข่าวของ Independent สื่อดัง tier หนึ่งของอังกฤษเหมือนกันนะคนนี้ฟังได้ฮะ เขาบอกว่านิวคาสเซิลอ่ะ อยากได้บาเรล่าจริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับลิเวอร์พูลในเนื้อข่าวเลยนะอยากได้แต่ว่า ราคาที่นิวคาสเซิลยื่นไป50เนี่ย อินเตอร์เขาแบบปฏิเสธอะอินเตอร์เขาไม่ขายอยู่แล้ว50ไม่ต้องมาคุยกันอินเตอร์ตั้งค่าตัวบาเรล่าไว้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ80 ล้านซึ่งนิวคาสเซิลตอนนี้ก็เกาหัวแกวกๆเลยว่าทำไมมันแพงขนาดนั้นนิวคาสเซิลก็ไม่กล้ายื่นเหมือนกัน ในขณะที่ในเนื้อข่าวเนี่ยก็มีการเขียนถึงลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลเหมือนกันเลยเหมือนนิวคาสเซิลเป๊ะเลยคือชอบบาเรล่ามากๆเพียงแต่ว่ามองเหมือนนิวคาสเซิลเลยลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลมองตรงกันว่าไอ้80 ล้านเนี่ยแพงเกินไป ไม่น่าที่จะซื้อได้แล้วก็ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าลิเวอร์พูลมองไปที่เกฟเฟนตูรามซึ่งเป็นตัวเลือกที่ราคาเหมาะสมและใช่มากกว่า นะครับหัวหน้าสายข่าวมิเกลเดลานี่ก็ confirm ครับว่าลิเวอร์พูลก็หนักไปทางเกฟเฟนตูรามมากกว่า ในขณะที่โรเมโอราเวียก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่ว่า ข่าวนี้เนี่ยจะทำให้เห็นเลยว่าเนื้อหอมมากๆนะครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ45ล้านที่ตอนนี้ทาง เซาแธมป์ตันตั้งค่าตัวเอาไว้โดยโรเมโอราเวียเนี่ย ได้รับความสนใจจากเชลซีลิเวอร์พูลแมนยูนะ อาร์เซนอล ก็พิจารณาจะซื้ออยู่ กลายเป็นว่าเป็น4ทีมใหญ่นะที่สนใจเจ้าหนูโรเมโอราเวียคนนี้นะ ตกชั้นไปกับเซาแธมป์ตันแล้วแต่ว่าฝีเท้ายอดเยี่ยมเป็นดาวรุ่งวัยพรสวรรค์วัย19ปี อาราบัตนะครับ เป็นข่าวกับเราช่วงบอลโลกแล้วก็หายไปแบบสาบสูญเลย วันนี้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับจาก ฟรีเลนเซวิโอล่านะครับก็เป็นสื่อน่าจะเป็น fan base สื่อท้องถิ่นในเมือง ฟิออเรนติน่านะฮะ เขาก็บอกว่ามีหลายทีมนะตอนนี้จับตาดูสถานการณ์ของ อัมราบัตอยู่จริงๆก่อนอันนี้มันแบบเขาเป็นเต็งที่จะไปบาซ่านะแต่เหมือนบาซ่าสุดท้าย เงินคุณหรือยังไงไม่รู้แกแบบยัง ยึกยักยึกยักอยู่อะบาซ่าแอตมาดริดเองก็ไม่ค่อยมีตังค์ทีมในสเปนเจอปัญหาการเงินเยอะในขณะที่เขาบอกว่าลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเนี่ยสนใจพร้อมที่จะ มายื่นข้อเสนอเลยนะมันก็ต้องรอดูว่าจริงไหมแต่ว่า ถ้าถามผมโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลกับอัมราบัตมันจบไปแล้วจบในที่นี้หมายถึงผมคิดว่า ลิเวอร์พูลคงไม่ได้สนใจแล้วหรือถ้าสนใจก็เป็นเป้าหมายหลังๆเลยที่ไม่ใช่แบบเป้าหมายต้นๆดังนั้น ไม่น่าที่จะมาบรรจบกันได้ครับผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะเอาคนอื่นมากกว่าครับอัมราบัตมันน่าจะตกจาก list รายชื่อไปแล้วถ้าเป็นความรู้สึกผม ส่วนกาบี้ฮะจบสักทีล่าสุดก็ทำการลงทะเบียนกับลาลิก้าได้แล้วแล้วก็อย่างที่บอกครับสัญญาใหม่ก็เซ็นไปแล้วนะค่าฉีกสัญญาตอนนี้ใส่ไปแล้วด้วยครับเป็น buy clause out 1,000 ล้าน 1,000 ล้านยูโรนะเอาไหมล่ะถ้าจะเอาก็ไปฉีกสัญญา 1,000 ล้านยูโรเขาใส่กันไปแล้วครับบาซ่านะดังนั้นผมพูดวิเคราะห์ไปตั้งแต่ตอนแรกๆที่มีข่าวว่าลงทะเบียนไม่ได้ผมก็บอกไปแล้วว่าผมคุยกับขวัญ ลามาเซียอยู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ลงทะเบียนไม่ได้ก็อยู่เยาวชนไปก่อนพอถึงซัมเมอร์ก็มาลงทะเบียนใหม่ ทำเรื่องใหม่นู่นนี่นั่นเสร็จอ่ะเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยนู่นนี่นั่นเสร็จอ่ะจับกาบี้ลงทะเบียนเรียบร้อยเสร็จทีนี้ได้แล้ว 100% จบ ใจนักเตะมันคือบาซ่าเราไม่มีทางที่จะไปใครก็ตามไม่มีทางที่จะไปยุ่งได้อยู่แล้วจนกว่าใจมันจะเปลี่ยนอ่ะตอนนี้ยังไงมันก็อยู่ที่นี่ต่อแน่นอน 100% ในขณะที่ดีลใหญ่อื่นๆอัปเดตความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายเมื่อวานนี้ดีแคนไลท์ครับได้รับข้อเสนอเป็นครั้งที่2แล้วครับอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวครับติดต่อไปทางเวสต์แฮม ยื่นไป เป็น75ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก15ล้านปอนด์ก็คือรวมแล้วเป็น90แต่เวสต์แฮมปฏิเสธ โรมาโน่บอกว่าเวสต์แฮมปฏิเสธเพราะว่าไอ้15หลังเนี่ยไอ้ add-on เนี่ยมันเป็น add-on ที่เกิดขึ้นได้ยาก difficult to achieve ก็คือ อารมณ์ประมาณว่า add-on ที่ยากอย่างเช่นอาจจะต้องแบบได้แชมป์หรือแบบ ที่มันเวอร์ๆหน่อยที่มันจะได้ยากซึ่งเขาไม่โอเค เวสต์แฮมต้องการเงินที่มัน pure ๆมากกว่านี้กว่า option ที่ยาก บางแหล่งข่าวก็บอกว่าจริงๆเวสต์แฮมต้องการถึง100ล้านปอนด์ซึ่งตอนนี้ต้องรอดูฮะแมนซิตี้ก็จับตาดูอยู่อาจจะ คาดว่าแมนซิตี้อาจจะเข้ามาร่วมแย่งอาร์เซนอลในสัปดาห์นี้ด้วยแต่อาร์เซนอลยังคงมั่นใจดีลนี้เอาเป็นว่าดีลนี้ราคา มันไม่จบที่90แน่ดูทรงแล้วอาจจะไปจบที่100ก็รอติดตามดูฮะ โอ้โหเป็นดีลที่แพงจริงๆฮะ เวสต์แฮมโกงหัวแบะเลยฮะ โทมัสปาเต้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อาร์เซนอลตอนนี้เริ่มคุยกับเอเย่นส่วนตัวของโทมัสปาเต้แล้วเกี่ยวกับความเป็นไปได้ว่าเฮ้ยจะให้นักเตะย้ายออกดีไหม คือจะซื้อไลท์อ่ะแล้วก็ไม่อยากให้ตำแหน่งทับกันหรือเปล่าก็อาจจะขายปาเต้ด้วยที่ผ่านมาอายุ30แล้ว แล้วก็เจ็บบ่อยด้วยอาจจะปล่อยหรือเปล่าโดยมีทีมจากซาอุให้ความสนใจด้วยครับเรื่องนี้เดวิดออนซีนบอก ก็รอดูครับว่าอนาคตของปาเต้จะเป็นอย่างไรนะฮะ ส่วน สีสันอื่นๆสักนิดนึงแล้วกัน มีข่าวจากแซมมี่บ็อกเวลของ Daily Mail เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจครับ เลฟฟันเดนเบิร์กนะเป็นน้องชายของเซฟฟันเดนเบิร์ก โดยมีลิเวอร์พูลเบรนท์ฟอร์ดเอซีมิลานบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมให้ความสนใจนะ คนนี้เล่นกองหลังเหมือนกันเลยเขาบอกว่าเล่นกองหลังเหมือนพี่ชายเลย ฟังให้ดีพี่ชายชื่อเซฟฟันเดนเบิร์กน้องชายชื่อเลฟ ฟันเดนเบิร์ก แล้วดูพี่น้องตระกูลนี้ตอนนั้นที่เปิดตัวอะไรกันอ่ะ โหหน้าก็เหมือน ส่วนสุดก็ใกล้เคียงมา สนใจแต่ไม่รู้ว่าเราจะเอาหรือเปล่ามันมีหลายทีมสนใจอ่ะ ส่วนหลุยส์โซเลสครับมีข่าวว่ากำลังพิจารณาที่จะเลิกเล่นในวัย36ปีเพราะว่ามีปัญหาเจ็บเข่าเรื้อรังแบบยังไม่หายสักทีอาจจะได้มีการพูดคุยกันระหว่างสโมสรเกรมิโอกับทีมงานของทางโซเลสว่าเอาไงกันดี นะด้วยเรื่องสุขภาพหัวเข่า มีโอกาสที่จะเลิกเล่นครับเดี๋ยวก็ต้องมาคุยเรื่องรายละเอียดสัญญาอื่นๆกันเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวถ้ามันมีอัปเดตยังไงเราก็ดูติดตามกันต่ออีกทีหนึ่ง ราฟาเอลเบนิเตสครับก็เตรียมที่จะอำลา เตรียมที่จะได้ทีมใหม่ฮะ ข่าวล่าสุดจากในสเปนทั้ง รีเรโบหรือว่า Radio S Studio นะฮะก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลาฟาเป็นตัวเต็งที่จะเข้าไป คุมนะฮะคุมทีมเซลตาบีโก้เป็นกุนซือคนใหม่ เบื้องหลังอาจจะมีการบรรลุข้อตกลงกันแล้วเดี๋ยวรอการยืนยัน confirm แล้วก็เปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งท้ายด้วยเทเลอร์สวิฟต์ครับศิลปินตัวแม่ชื่อดังฮะเตรียมมาเล่น นะฮะ ในแอนฟิลด์เขาเรียกว่าอะไรวะเล่นคอนเสิร์ตในแอนฟิลด์ในซัมเมอร์หน้าเหมือนจองไว้แล้วเล่น2วัน ก็คือวันที่14กับ15มิถุนายนแต่ว่าเป็นปี2024นะฮะคือจองล่วงหน้ากันข้ามปีเลยโอ้โห มาทัวร์ที่อังกฤษนะครับแล้วเล่นที่แอนฟิลด์2วันด้วยแอนฟิลด์เรารับจัดคอนเสิร์ตครับ Taylor Swift ใน 2024 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ ชื่นชอบการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เดินหน้าสู่ 300,000 sub ไปด้วยกันอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ